สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ FC มาชมนะครับ ตลาดค้าหมูสดนะครับ ร้านหมูดีสีตลาดไทนะครับ บริการนะครับ ค้าหมูสดนะครับ มีมากมายหลายอย่างนะครับมีป้ายบอกราคาไว้ชัดเจนหน้ากากหมู55 บาท 2 ชั้นแร่116 บาท ซี่โครง80 บาท โครงอ่อน132 บาท สันนอกสันในนะครับ หัวหมู250 บาท ถูกมากนะครับนี่ขาขี่58 บาทปอนด์20 บาท เล้ง8 บาทนะครับนี่8 บาทนะครับเล้งครับของแท้นะครับเล้ง กระดูกเล้งต้มเล้งนะครับนี่ทำน้ำซุปอย่างดีนะครับสุดยอด เห็นราคาแล้วไม่ต้องตกใจนะครับ ของแท้นะครับของจริงนะครับ8 บาทครับ8 บาทจริงๆนะครับ68 บาทขาหมูนะครับโทษครับ พาเพื่อนๆพี่ๆ FC มาชมนะครับ ตลาดค้าหมูสดตลาดไทครับ ร้าน หมูดีสีตลาดไทนะครับเฮียตู้เจ๊หมวยนะครับเนี่ย สันคอคอหลังคอย่างนะครับนี่ครับ คอย่าง161 บาท ถูกมากนะไส้อ่อน140 บาท มีป้ายบอกราคาไว้ชัดเจนนะครับนี่สินจีนะครับจีเนี่ย55 บาทม้าม30 บาทหัวใจ65 บาทครับผม หนังนะครับหนังสั้นนะครับ85 บาท จะมีบรรดาน้องๆนะครับไว้คอยบริการนะครับ ร้านหมูดีสีตลาดไทยเฮียตู้นะครับ สันนอกสันในนะครับเยอะแยะมากมายนะครับเนื้อสดๆสะอาดแล้วก็ปลอดภัยนะครับมีใบรับประกันมีใบรับรองนะครับนี่จากกรมปศุสัตว์นะครับ ปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคนะกรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ มีใบ GAP มีใบรับประกันครับผมสวัสดีครับเฮียเนี่ย พาเพื่อนๆพี่ๆ FC มาชมนะครับเราเห็นราคาแล้วครับนี่ครับ100 เดียวครับผม2 ชั้นสะโพก120 บาท 2 ชั้นนะครับสวยๆครับ สวยงามแล้ว ไอ้หนูเอา2 ชั้นให้เฮียลง ใช่ ชิ้นใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆ2 ชิ้นโอเค คิดตังค์ป่ะ
เช่าหมดเลย
โอเค ช่วยอุดหนุนน้องนะครับ120 บาท สองชั้นกระโพกนะเอาไปนึ่งนะครับไปนึ่งทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ทอดได้นึ่งได้ขอบคุณมากครับ นี่เป็นอย่างนี้ครับ สันในครับ130 บาท สุดยอดคอเทียมนะครับ120 บาทคอแท้นะครับ เนื้อสะโพกเนี่ยฝาบนนะครับ สุดยอดมีมากมายหลายร้านนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆพี่ๆ FC มาชมนะครับเรื่องหมูหมูนะครับของชุมชนพ่อค้าแม่ค้า ขายหมูตลาดไทนะครับร้านหมูทองนะครับร้านหมูดีร้านหมูทองนะครับร้านหมูเทวดา ร้านเจวันดีสีตลาดไทเนี่ย มีมากมายหลายร้านนะครับให้เลือกนะครับบรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักนะครับ ก็จะมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าพ่อซื้อแม่ซื้อพ่อค้าแม่ขายนะครับ ซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานนะเยอะแยะมากมายนะคนเยอะมาก คนเยอะมากเลยครับ ขายดีมาก วันนี้ก็พูดง่ายๆว่าเป็นวัน เข้าสู่เทศกาล ปีใหม่ไทยนะครับเทศกาลสงกรานต์ ก็จะมีบรรดานะพ่อค้าแม่ค้าพ่อซื้อแม่ซื้อนะครับ พ่อค้าแม่ขายซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้นะครับ นี่ดูบดเกรดเอนะครับ105 บาทเนื้อหั่น105 บาท บดรอง85 บาท เนื้อสดๆสวยๆนี่ซี่โครง85 บาท ซี่โครง100 เดียว100 เดียวครับ100 เดียว ยอดมาก ไอ้หนูเอานี้ซี่โครงนี้โลนึง ร้อย โครงอ่อนสวยๆนะครับ ไปต้มแซ่บนะครับ โอเค100 เดียวครับ100 เดียวสุดยอดมากมาย พอหลังสันนะครับ115 บาท พอย่าง ขาหมูนะ เยอะแยะมากมายนะนี่ สวยถูกนะครับไส้ตัน150 บาท ก็พาเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับมาชมตลาดค้าหมู เรื่องหมูหมูครับของชุมชนชาวตลาดไท
เอาอะไรคะเอาอะไรจ้าพี่เอาอะไรคะ
เยอะแยะมากมายนะครับหลาก มากมายหลายร้านให้เลือกนะครับชอบแบบไหนชอบร้านไหนก็เลือกเลยนะมีป้ายบอกราคาไว้ชัดเจนนะครับ หางหมู70 บาทไส้ตัด170 บาทไส้อ่อนนะครับ ตับหมูสวยๆ สันนอกสันในนะสามชั้นสวยๆนะ บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักนะครับ ตลาดค้าหมูเขียงหมูนะครับ ใหญ่และเยอะ ใหญ่และใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ครับมีมากมายหลายร้อยล้านนะครับ เยอะแยะมากมาย คนก็เยอะมากนะครับดูครับ คนมากมายบรรยากาศคึกคักนะครับ ร้านหมูดีซีตลาดไทเฮียตู้เจ๊หมวย เห็นราคาแล้วแบบยินดีกับผู้บริโภคครับ เพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดที่ต้องการหมูสดนะครับ สดๆสวยๆมีใบรับประกัน สวัสดีค่ะเจ๊นะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดต้องการหมูสดนะครับสดๆสวยๆราคาถูกๆขอเชิญได้นะครับ ที่ตลาดไทนะครับร้านหมูดีซีตลาดไทนะครับนี่ครับ เฮียตู้เจ๊หมวยนะครับ ร้านหมูเทวดานะครับมีมากมายหลายร้าน ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับช่องของเรานะครับได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้รับชมกันนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างครับสดๆใหม่ๆ จากฟาร์มนะครับ ร้านหมูดีสีตลาดไทนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับ หมายเพื่อนๆพี่น้อง FC ได้รับชมกันนะครับกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ